สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ กลายเป็นกระแสดราม่านะคะ ในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา หลังจากที่คุณโน้ส อุดม แต้พานิชค่ะ นักพูดชื่อดังของเมืองไทยนะคะ ได้จัดเวทีทอล์กโชว์เดี่ยว สเปเชียลนะคะ ในชื่อตอนที่ว่า Super Soft Power ค่ะ ออกอากาศผ่านทาง Netflix นะคะ ซึ่งมันมีบางช่วงบางตอนค่ะ ที่คุณโน้ตเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของความพอเพียงนะคะ ได้เล่าประสบการณ์ไปอยู่กับธรรมชาติ เพราะว่าอยากจะรู้สึกถึงความพอเพียงนะคะ ไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวท่ามกลางป่าเขาปลูกผักอะไรทำนองนั้น ซึ่งคุณโน้ตเนี่ยก็บอกว่ามันไม่ง่ายเลยนะคะ แล้วก็สารภาพว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่แบบ ไม่ใช่คนที่รู้จักพอ เป็นคนไม่รู้จักพอนะคะ อยู่ อยู่แบบนี้ไม่ได้จริงๆ ทำให้เหล่าคนมีชื่อเสียงหลายคนค่ะ ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสม บางคนวิจารณ์แรงนะคะ ถึงขั้นบอกว่าทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง ถ้าอยู่ตรงนั้น ถ้าได้ดูอยู่เนี่ยจะขึ้นไปบนเวทีไปถีบให้หยุดพูดนะคะ ขณะที่อีกกระแสหนึ่งค่ะ ก็ตั้งคำถามถึงคนที่ด่าคุณโน้ต บอกว่ารู้ใช่ไหมว่ามันเป็นแค่มุกตลก วันนี้นะคะ รายการอยากมีเรื่องคุยของเราค่ะ ได้รับเกียรติจากคุณสมบัติบุญงามอนงค์ หรือว่าบก.ลายจุด จะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณสมบัติค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณสมบัติคะ โห เป็นกระแสดราม่า ซึ่งเชื่อว่าคุณสมบัติน่าจะได้ดู part นั้นที่เป็นดราม่าของเวทีทอล์กโชว์เดี่ยว
ครับ
สเปเชียล แล้วเนาะ คุณสมบัติคะ คุณสมบัติมองยังไงเกี่ยวกับวิธีคิดของคุณโน้ตที่พูดทำนองว่าเป็นเศรษฐี เป็นอินฟลูเอนเซอร์ แต่ว่าแบบมาทำตัวพอเพียง มาแบบเกี่ยวข้าวถ่ายรูปลง ไอ จี แล้วก็กลับไปอยู่ในห้องแอร์ แต่ว่าคนที่ปลูกข้าวจริงๆคือชาวนา
ครับ ต้อง ต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นการพูดอยู่บนบริบทของทอล์กโชว์ครับ แล้วก็เป็นทอล์กโชว์ที่เราก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นการเล่นมุกตลกนะครับ หนึ่งในมุกตลกเนี่ยก็คือการแซะการเสียดสีนะครับ แล้วตัวละครที่ถูกเสียดสีเนี่ยก็จริงๆถ้าเราดูเป็นแฟนคลับคุณโน้ตเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าแกเสียดสีมาทุกรัฐบาลนะ
อืม
นะครับ ใครเป็นรัฐบาลแกก็แกก็แซะ แกก็เสียดสีแซว แล้วแต่ว่าจะเราจะใช้คำว่าอะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วบางทีแกก็เอาเรื่องราวในครอบครัวครับนะครับ ผมจำได้ว่ามีตอนหนึ่งเคยเอาเรื่องคุณแม่มามาล้อด้วยนะนะครับแล้วก็เคยล้อล้อเลียนตัวเอง
ค่ะ
นะครับผมผมคิดว่าแกล้อเลียนทุกคนแหละ นะครับมาเป็นแมททีเรียลในการที่จะขึ้นไปให้ความสุข
อืม
กับคนฟัง ทีนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า หากมันไป ก็แหละคือถ้าพูดถึงคนอื่นอ่ะใช่ไหมมันก็คนดูก็ก็จะขำแต่ว่าถ้าเรื่องนั้นเนี่ยมันไปพาดพิงหรือมีความเฉียด หรือถ้าตรงเลยนี่ก็คนที่ถูกนำมา นำมาเป็นวัตถุดิบในการเล่าเรื่องตลกของคุณโน้ตเนี่ยก็อาจจะมีอาการนะครับอย่างที่เราเห็นใน ในสองสามวันที่ผ่านมานะครับว่ามีบุคคลหลากหลายพอสมควรนะครับที่มีอาการกับ กับการนำเสนอหรือการเล่นการแสดงของของคุณโน้ต เลยก่อน นี่เป็นการแสดงนะครับนี่เป็นการแสดงไม่ใช่การ
ค่ะ
การไปบรรยายหรือไปปาฐกถา หรือการอยู่ดีแล้วมาการมาให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยมันเป็นการแสดง ครับไม่ต่างอะไรจากการที่เราดูตลกดูดู ดูการ์ตูนการล้อการเมืองนะครับ มันต้องมีบุคคลต่างๆถูกนำมาถูกมาแซวมามาเล่นนะ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม คือเหมือนกับว่า
ทีนี้
เอ่อ มันอาจจะมีคน อาจจะมีความไม่พอใจเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะเอาจริงเอาจังกับตรงนี้มากเกินไป เพราะว่ามันเป็นรายการตลก เป็นเวทีตลก ถูกต้องไหมคะ?
คือคือคือเราต้องเข้าใจก่อนมันนี่นี่มันเป็นการแสดงฮะ
อืม
ครับมันเป็นการแสดงแต่ถามว่าเราคนผู้คนมีสิทธิ์ไม่พอใจไหมผมคิดว่ามีสิทธิ์นะ
ค่ะ
มีสิทธิ์ แต่ว่ามันมันเหมือนว่าเป็นวัฒนธรรมในสังคมที่เราจะเปิดโอกาสให้กับพวก พวกที่เขาเป็นตลกอ่ะ เขาได้ไปสร้างเสียงหัวเราะ นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ เอาอย่างผมเล่าอย่างนี้ก่อนดีกว่า ในในอังกฤษเนี่ยนะครับมันจะมีมันจะมีบุคคลอยู่ตำแหน่งหนึ่งสมัยโบราณเลยนะครับ ก็คือเป็นโจ๊กเกอร์เป็นตัวตลก นะครับตัวตลกเนี่ย อาศัยอยู่ในวังเลยนะ แล้วเขาสามารถที่จะแซวผู้ตลกใครก็ได้ นะครับแซวได้พวกขุนนางขุนศึกอะไรทั้งหลายแกแซวหมดตัวตลกเนี่ย แล้วหรือแม้แต่การล้อเลียนกษัตริย์นะ มันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งมันเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่ใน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 สังคมนั้นๆก็คือว่าไอเนี่ยมันจะพูดอะไรก็ได้ ทุกคนจะต้องไม่ถือสามัน นะครับเพราะมันเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะ นะครับจะไปถือสาอะไรเนี่ยไม่ได้แล้วเขาหรือแม้แต่กษัตริย์นะ ไอ้ตัวตลกนี้ก็มีสิทธิ์ไปล้อด้วย นะครับแต่ปัญหาก็คือว่า ตลกพวกนี้มักจบชีวิตด้วยการถูกถูกประหารครับ ถึงแม้ว่าเวลาเวลาเราโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเขาจะจะพูดกันว่าตลกเนี่ยมีพื้นที่นะครับมีพื้นที่ที่เขาจะ สร้างสร้างความบันเทิงอ่ะ แล้วผมก็เห็นว่าคุณโน้ตทำหน้าที่นี้ในสังคมนะ เขาเป็นคนที่ให้ความบันเทิง
อืม
นะครับ โดยการแซวคนนู้นแซวคนนี้ในสังคม และผมคิดว่ามัน
ค่ะ
มันมีมันมีคุณค่าอยู่นะครับหมายความว่ามันทำให้ คน คือมันทำให้ระดับของคนในสังคมอ่ะมันมันไม่ห่างกันมากนักอ่ะ แม้แต่คนที่อยู่ในสถานะที่ที่เป็นผู้นำประเทศอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังถูกนำมาล้อเลียนได้มันทำให้มันทำให้
ค่ะ
มันมีความ ความเป็นมนุษย์นะความเป็นคนนะไม่ไม่ต้องสูงส่งมากนะก็ถูกถูกล้อได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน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 คนที่รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาที่คุณคุณโน้ตเขียนเนี่ยเอ้ยออกมานำเสนอเนี่ยมาพูดก็ก็สามารถที่จะโต้แย้งได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิทธิ์ครับ
อืม
ไม่แสดงไม่ความไม่พอใจนั้นเป็นสิทธิ์แต่ว่า
ค่ะ
ถึงขนาดว่าขู่ว่าจะขึ้น ถ้าอยู่ตรงนั้นจะขึ้นไป ไปถีบไปอะไรไปทำร้ายร่างกายเนี่ยผมคิดเป็นการพูดที่เกินเลย
ไปถีบค่ะ
และเป็นการเป็นการพูดที่ไม่ไม่ไม่ใช่การ
อืม
ไม่ใช่การแสดงอ่ะ นึกภาพออกไหมแต่ว่าถ้าเขาอยู่บนเวทีแล้วเขาเล่นกันด้วยกันก็เราเคยเห็นทุกตลกคาเฟ่เขาเล่นมุกกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาเขาส่งมุกไปมานี่ได้แต่ว่าถ้า ถ้าคนในสังคมมองและซีเรียสเนี่ยผมว่าอันนี้อาจจะเกินเลย นะครับแล้วก็ถ้ามีใคร
อืม
โดยเฉพาะคนพูดนะครับคนที่ไม่พอใจเนี่ยอยากให้ไปดู ตอนยาวๆฮะ ตอนที่คุณโน้ต อธิบายเรื่องราวทั้งหมดคือเขาเขาเล่าเรื่องถึงความ เล่าถึงความ ล้มเหลวของตัวเองนะเขาแซวตัวเองนะ แล้วจึงค่อยไปแซวคนอื่นต่อ
ค่ะ
ครับ
อืม คือหมายความว่า โอเค มันมีความไม่พอใจได้ วิพากษ์วิจารณ์กันได้ แต่ว่าการถึงขั้นขู่ใช้ความรุนแรงต่อกันนี้ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้น มันเกินไป ถูกต้องไหมคะ?
ใช่หรือ
อืม
การที่มีคนไปแจ้งความใจอะไรเงี้ยผมว่าเลอะเทอะ นะครับเลอะเทอะเกินไป
ค่ะ
ครับ
อืม บางส่วนเขาก็มองเหมือนกันว่า สังคมควรที่จะต้องเปิดกว้างในการพูดคุย ในการแสดงความคิดเห็นมากกว่านี้หรือเปล่า อย่างที่คุณสมบัติก็บอก อย่างที่ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีว่า คุณโน้ตก็มักจะหยับ หยิบยกประเด็นสังคม หรือว่าเรื่องราวส่วนตัวมาเล่ามาแซวอยู่แล้ว
ครับ คือผมผมว่าแกมีคุณูปการนะครับแกแกเป็นตัวละครที่ทำให้คนมีรอยยิ้มนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นเป็นคนที่ จัดไม่รู้จะเรียกว่าวงการบันเทิงได้หรือเปล่าแต่ว่า เขาเป็นคนหนึ่งที่มีความเห็นและมักหยิบยกเป็นตัวสะท้อนปรากฏการณ์ ทางการเมือง คนหนึ่งเลยล่ะ นะครับในการแซวในแต่ละอย่างอย่างตอนนี้เขาทำเรื่อง
อืม
รัฐบาลทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมครับเขาก็ทำซุปเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์มันมันเหมือนเป็น
ค่ะ
เป็นบันทึกประเภทหนึ่งอ่ะมันเป็นบันทึกประเภทหนึ่งว่าเออในห้วงเวลานั้นเนี่ยมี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 สังในสังคมเนี่ยเป็นยังไง
การบันทึกประวัติศาสตร์ อืม
ครับแล้วเขาเอาจริงๆเวลาเขาแซวเรื่อง
ค่ะ
คนที่มาเที่ยวที่พัทยาอะไรอย่างเงี้ยนะ มัน
ค่ะ
ผมผมคิดว่ามันใครมันก็รู้ว่าว่ามันเรื่องมันเป็นแบบนี้ นะครับแต่ว่าสังคมก็รัฐก็อาจจะไม่ยอมรับการมีอยู่ของอาชีพบางอาชีพเลยครับ
อืม ค่ะ แล้วในส่วนประเด็น ดราม่า เรื่องความพอเพียงล่ะคะ อันเนี้ยมันเป็นการตีความผิดของทางตัวคุณโน้ตเองก็ดีว่า อาจจะตีความผิดคำว่าพอเพียงผิดไป หรือว่าในแง่ของคนฟังที่อาจจะตีความสิ่งที่คุณโน้ตต้องการจะสื่อผิดไปหรือเปล่าคะ?
เอ่อผมผมผมคิดว่าคนคนจำนวนมากเนี่ยไปติดอยู่แค่ได้ยินคำว่าพอเพียงแล้วก็มีอาการเลยครับ ส่วนใหญ่นะที่ที่ผมตามอ่านอยู่นะ
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันไม่แฟร์กับคุณโน้ตนะ
ค่ะ
เพราะจริงคุณโน้ตเนี่ยไม่มีเจตนาไปไปพูดถึงสิ่งหรือบุคคลที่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 คนเหล่านั้นเนี่ยรู้สึกว่าคุณโน้ตไปพาดพิง คุณโน้ตพาดพิงอยู่แค่สองคนนะครับหนึ่งพาดพิงตัวเองในฐานะที่คนตัวเองอ่ะเคยไปทำอะไรแบบนั้นไปปลูกผักทำเกษตรใช้ชีวิตอยู่ในชนบทนะครับไปทดลองชีวิตแบบนั้นแล้วแกก็แซวเรื่องพวกอินฟลูเอนเซอร์อะไรทั้งหลายนะครับที่ไปหรือพวกบรรดาเศรษฐีคนมีตังค์ทั้งหลายเนี่ยที่ไปไปไปปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยก็แซวอยู่แค่นี้ครับไม่ผมคิดว่าแกไม่ได้มีอะไรที่ไปพาดพิงถึงถึงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์หรือในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยฮะไม่มีเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงถึงเลยไปถึงจุดนั้นได้ครับนี่ถ้า
อืม
ถ้าถ้าได้นั่งฟังยาวๆนะครับ
อืม ก็คือถ้าให้ลองไปนั่งฟังยาว ๆ ดู แล้วเราจะเข้าใจบริบททั้งหมดมากขึ้น ดีกว่าแบบมาตัดฟังเป็นคลิป ๆ เนาะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่คุณโน้ตต้องการจะสื่อทั้งหมด
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ผมผมรู้สึกว่าคนวิจารณ์เนี่ยที่วิจารณ์จากจากประเด็นเรื่องเรื่องคำว่าพอเพียงนะแล้วก็ไปไปไปมีมีความรู้สึกไม่พอใจเพราะว่าเป็นคำที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเป็นผู้ที่บัญญัติไว้ผมคิดมาจากเรื่องนี้โดยที่
อืม
ไม่ไปไม่ไม่พยายามจะเข้าใจบริบททั้งหมดที่คุณโน้ตเนี่ยพยายามที่จะจะสื่อครับแล้วแล้วผมก็คิดว่าสิ่งที่คุณโน้ตสื่อนี่ถ้าจะเอาจับหลักนะผมคิดว่าคุณโน้ตนี่มีความพอเพียงนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ?
ถึงแม้ตัวเองบอกว่าเป็นคนไม่พอนะแต่ผมคิดว่าเขาจัดวางตัวเองอ่ะคือเหมาะสมอ่ะคืออันนี้มันทำไม่ได้อ่ะทำไม่ได้เขาก็ไม่ทำอ่ะก็ใช่ไหมครับเขาก็ไม่อยู่ในจุดที่เขาทำไม่ได้เขาไปทดลองแล้วตรงนั้นทำไม่ได้เขาก็มาอยู่ในระดับที่มันพอเพียงกับตัวเขาเองอ่ะคืออย่างเงี้ยระดับเนี้ย
อืม ค่ะ อืม
งั้นระดับความพอเพียงแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
อืมค่ะ
ในความในความเข้าใจของผมนะ
อืมอันนี้เพิ่มเติมคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่ได้ดูนิดหนึ่ง
ครับ
ก็คือคุณโน้สเขาเล่าว่าแบบเขาไปใช้ชีวิตพอเพียง แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวตนของเขาแบบไม่ ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นน่ะค่ะ ก็เลยไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนี้ได้อะนะคะ ที่คุณสมบัติพูดถึงนะคะ หลายคนค่ะคุณสมบัติมองว่ากระแส ดราม่า ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงภาพคนรุ่นเก่าไม่พอใจ อันนี้มันเป็นการแบ่งช่วงอายุแล้วหรือเปล่าคะในการเกิดดราม่า
ไม่มันมีมันมีบางตอนบางตอนที่แกไปพูดเรื่องคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผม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 มีความเห็นลงไปใน
อืม
Facebook แล้วนะ คือผมคิดว่า อันนี้ผมอาจจะเห็นต่างคุณ คุณคุณโน้ตนะ
ค่ะ
โน้ตเนี่ยเขา ใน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 การเล่นของเขาเนี่ยถ้าเราจะจะซีเรียสนะในในเชิงเนื้อหาระหว่างคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ ผมเชื่อว่าคุณโน้ตเนี่ยพยายามโปรคนรุ่นใหม่ และพยายามจะบอกคนในรุ่นเดียวกับเขาอะจริงๆโน้ตก็อายุไม่มากนะเขาไม่ไม่ไม่น้อยแล้วนะก็อายุเท่าผมแล้ว ดังนั้นเนี่ยเขาคือเขา เขาแสดงความใจกว้างเขาอยากจะพูดแทนคน เขาอยากจะพูดแทนคนคนที่มีอายุอะ ว่าจะต้องเปิดใจกว้างและให้โอกาสคนรุ่นใหม่ ยกย่องคนรุ่นใหม่ นะครับมอบให้กำลังใจ มอบส่งมอบภารกิจให้กับคนรุ่นใหม่ผมผมเชื่อเจตนาของโน้ตมีแค่ มีแค่นั้น นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าผมผมคิดว่าในสังคมแต่ว่าถ้าเราพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่าง คนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่เนี่ยแต่นี่นิดนึงนะครับคือ
ค่ะ
เวลาเราพูดถึงคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมัน คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเป็นเรื่องของอายุนะแต่จริงๆ ในในในความเห็นผมเนี่ยมันมีมิติที่เกี่ยวกับเรื่องวิธีคิดอ่ะ หมายความว่า คนรุ่นเก่าเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าแปลว่าอายุน้อยนะ คนคนรุ่นใหม่ไม่ได้แปลว่าอายุน้อยผมคิดว่าคุณค่าของความเป็นคนรุ่นใหม่จริงๆอ่ะ มันคือการที่มีวิธีคิดแบบใหม่ และมันสอดคล้อง กับบริบท ในปัจจุบันและอนาคต ในขณะที่คนรุ่นเก่าเนี่ย ก็เป็นคนที่หมายถึงคนที่มีวิธีคิด หรือผ่านชีวิตมาในอดีตเนี่ยนะครับ แล้วก็มีวิธีคิด จริงๆวิธีคิดนั้นก็ไม่ไม่ถึงขนาดว่าเป็นเรื่องใช้ไม่ได้นะ เพียงแต่บริบทในสังคมเวลานั้นเนี่ยก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่วิธีคิดแบบนั้นน่ะก็อาจจะเหมาะสม นะครับและมันก็ไม่ได้แปลว่าคนอายุมากเนี่ย จะมีวิธีคิดแบบคนรุ่นใหม่ไม่ได้นะ หรือมีวิธีคิดที่ก้าวหน้าไม่ได้ทันสมัยไม่ได้ มันมันไปได้ด้วยกันได้มันมันไม่ได้ถูกผูกขาดไว้สำหรับคนอายุน้อย เหมือนกันคนที่อายุน้อยก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องมีวิธีคิดแบบใหม่นะ
อืม
ไม่ได้แปลแบบนั้นนะเราก็เจอคนรุ่นคนที่อายุน้อยๆแต่มีวิธีคิดแบบแบบ conservative อะไรเงี้ยมันก็มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมัน
อืม
การมาคิดเรื่องเก่าใหม่เนี่ย ผมผมผมยึดหลักอันนึงนะคืออย่าเห่อของใหม่อย่ากอดของเก่า นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็อยู่กันในปัจจุบันบนความหลากหลาย ในสังคมตอนนี้เราอยู่บนความหลากหลาย ครับ มัน มัน ดังนั้นมัน
ค่ะ
มันต้องช่วยกันน่ะ ช่วย ช่วยกันไป แล้วความหลากหลายนั้นเป็นประโยชน์ครับ
อืม ค่ะ เรื่องดราม่า เรื่องความพอเพียงเนี่ย เห็นมีคนแซว เห็นคุณสมบัติก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ในเฟซบุ๊กที่มีคนขู่ว่าจะถอดกล่อง Netflix ไปคืนกล่อง Netflix ด้วย
ครับ
กลายเป็นสีสันในเรื่องนี้เลยหรือเปล่าคะ?
คือ คือตอนแรกผม ผมคือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามาจากยังไง
อืม
ไม่ได้ตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
พอดีคืออ่านแล้วก็ขำอ่ะ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมอันหนึ่ง
<chuckles>
ผมไม่แน่ใจว่ามันมี มีฐานความจริงยังไงนะครับ แต่ว่า เอ่อ พอ พอผม ผมไปเห็นข้อความนี้แล้วหลายคนก็พูดกันนะ มัน มันเป็นเรื่องความ คำ ความตลกขบขันนะครับ ผมก็เลยเอามา เอามาแชร์กัน แต่ว่ามันก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจจะเป็นการ เขาเรียกในภาษาโซเชียลเขาเรียกว่าเป็น เป็น เป็นการดัก
อา
อืม มันเป็นการดัก
อ๋อ
มันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่เป็น เป็นข้อความจริงๆ หรือความเหตุการณ์จริงๆครับ
อืม อืมเป็นการดักแบบเล่นมุกอะไรงี้
แต่ผมก็มองว่าเป็นเรื่องขำนะครับ
ค่ะ
เล่นมุกกันครับ
ไม่ อืม ไม่ได้ถึงกับขนาดที่ว่าเป็นกลุ่มคนที่แบบไม่ได้ดูจริง ๆ แต่ว่ามาร่วมผสมโรงกับ ดราม่า อะไรอย่างงี้ แต่ว่าเป็นการดักมากกว่า
ไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจ ผมคิดว่าต้องให้เจ้าตัวที่เป็นคนเริ่มต้นเขียนข้อความนี้ออกมาเฉลยครับ
อืม
ว่าเขาไปอ่านมาเจอจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
มันอาจจะมีคนเขียนอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะคุณสมบัติขา คุณสมบัติคิดว่าเรื่องเนี้ยค่ะ ดราม่าความพอเพียงในเวทีของคุณโน้ส อุดมเนี่ย จะเป็นบทเรียนให้กับสังคมยังไงบ้าง เราควรที่จะตระหนักในเรื่องนี้อะไรยังไงบ้างคะ?
มีสติครับ <chuckles> มีสติในการดูตลกหน่อยฮะ ชีวิต อย่า อย่า อย่าซีเรียสมากนะครับแล้วก็ขำขันไปกับมันนะครับถ้า
ค่ะ อืม
ถ้าจะไม่พอใจจะแซวคุณโน้ตอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าแซวกลับได้นะ แซวกลับได้นะครับ แต่ว่าอย่าให้บรรยากาศมันตึง ตึงเครียดเกินไปนะ เขาก็เป็นตลกอ่ะ อันนี้นี่สังคมไปรุมเขาขนาดนี้เนี่ย ผมก็คิดว่า ผมคิดว่าโน้ตเขาก็น่าจะมีอาการอยู่เลย
อืม
<chuckles> งงเหมือนกันว่าโดนอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม ถือว่าแบบน่าเห็นใจคุณโน้ต
อีกหน่อยอีกอีกเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอีกหน่อยจะไม่กล้า ไม่กล้าเล่น
เจอไม่ได้ดูเดี่ยวแล้ว <chuckles>
อาจจะมีแต่ว่าก็อาจจะเล่น เล่นเรื่องเปลือกๆอะไรเงี้ย ไม่กล้าเล่น ไม่กล้าแตะหรือวิพากษ์
อืม
สังคมมากนะ
ค่ะ
ซึ่งน่าเสียดายนะ โน้ตเป็นคนที่สามารถหยิบประเด็นทางสังคมอ่ะ มา มาเล่นได้ดีอ่ะนะครับ ผม ผมคิดวิจารณ์เขาก็วิจารณ์กันพอประมาณนะครับ อย่า อย่า อย่าก้าวร้าวใส่กัน มัน ผม ผมว่าเวลาคนมันตอบโต้ด้วยความก้าวร้าวกับตลกเนี่ยมันฟัง มัน มันเห็นแล้วมัน บรรยากาศมันแย่ฮะ ครับ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้คุณสมบัตินะคะ ก็ได้มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับ ดราม่า ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเวทีทอล์กโชว์นะคะ เดี่ยว Special ของคุณโน้ส อุดม แต้พานิช ซึ่งเป็น ดราม่า เกี่ยวกับเรื่องความพอเพียงนะคะ ซึ่งคุณสมบัติก็ฝากข้อคิดไว้ว่าเวลาดูอะไรก็ต้องมีสตินิดหนึ่งนะคะ ดูอย่างรอบด้านทุกแง่ทุกมุมเนาะ แล้วก็เรื่อง ดราม่า นี้ก็แนะนำให้ดูทั้งตอนดีกว่า อาจจะช่วยให้เราแบบเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็คุณสมบัติก็มองว่าคุณโน้สเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นเหมือนการ การทำการแสดงอย่างหนึ่ง เป็นการเล่นตลกที่ก็บันทึก เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ๆ ไว้เหมือนกันนะคะ ก็จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็อย่ารุนแรงกันนักเลยนะคะ ประมาณนั้น ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณสมบัติ บุญงามอนงค์นะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับรายการเราค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ